ผัดพริกแกงหมูสามชั้นยอดมะพร้าวค่ะ
Clear River
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เคียจะผัดพริกแกงหมูสามชั้นยอดมะพร้าวอ่อนค่ะ ไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ ก็มีนะคะ ยอดมะพร้าวอ่อนค่ะ หมูสามชั้นค่ะ พริกแกงค่ะ พริกชี้ฟ้าแดง แล้วก็ใบมะกรูด ซอสน้ำมันหอย ซอสฝาเขียว น้ำปลา น้ำตาลค่ะ ผงชูรสนะคะ ขาดไม่ได้ น้ำมันพืชค่ะ โอลีนนะคะ1ช้อนแกงค่ะแกงเผ็ดค่ะ1ขีดค่ะ ใส่ลงไปเลยพริกแกงหอมแล้วนะคะ หมูสามชั้นค่ะ2ขีดใส่ลงไปเลยปรุงรสเลยนะคะ ซอสฝาเขียว1ช้อนแกง ซอสน้ำมันหอย1ช้อนแกง น้ำปลา1ช้อนแกงค่ะ โทษที ฉุนมาก น้ำตาล1ช้อนกาแฟ ผงนัวหรือผงชูรสครึ่งช้อนกาแฟค่ะ ใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่เนาะ ผงชูรสอะหมูสามชั้นสุกแล้วนะคะ ยอดมะพร้าวลงเลยค่ะ มะพร้าว2ขีด ยอดมะพร้าวไม่ต้องใส่ ไม่ต้องคนนานเนาะ เพราะว่ากินสดๆก็ได้ อร่อย กรอบ ถ้าต้มนิ่มๆแล้วจะไม่อร่อย ตามด้วยใบมะกรูด10ใบ พริกชี้ฟ้าแดง10เม็ดค่ะ ใส่ลงไป หั่นฝอยนะคะ แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ หมูสามชั้นยอดมะพร้าวอ่อนค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ เพื่อนๆลองไปทำกินกันดูนะคะ ตักเลย นี่ยอดมะพร้าวกรอบๆกรอบมากเลยค่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายลีโอ บ๊ายบายก่อนลีโอ